สวัสดีครับ คลิปนี้มาขอบคุณครับ ไม่มีอะไรครับ ก็คลิปนี้ผมหมอซันก็ขออนุญาตมาขอบคุณกับ ทุกๆคน คนไข้ทุกๆคนครับที่วันนี้มารักษากับหมอซันแล้ว มีของติดไม้ติดมือซึ่งวันนี้มันได้รับเยอะมากๆก็ต้องออกมาขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนครับจริงๆแล้วการที่คุณมารักษากับหมอซันก็คือให้เกียรติผมแล้ว อันนี้ผมไม่ได้จะคิดอะไรแต่ว่าหลายๆคนครับก็มีน้ำใจนะเอาของมาให้ผมต้องขอบคุณเลยนี่ขออนุญาตออกมาขอบคุณออกสื่อเลยจริงขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะก็เลยครับขอบคุณฮะนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวฮะ คนไข้เป็นกระดูกเส้นครับจากอุทัยธานีอุตส่าห์ขับรถแวะไปที่ชลบุรีฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าร้านนี้คือร้านไหนแต่ว่าเป็นร้านที่ชื่อดังแล้วก็ซื้อมาให้หมอซันทานขอบคุณมากๆนะอร่อยมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณนะฮะมีคนไข้คนหนึ่งครับก็เป็นกระดูกเส้นมา10 ปีเนาะคนไข้คนนี้นะฮะน่าจะเอ่ยชื่อได้นะคุณจันนะคุณจันก็ขอบคุณคุณจันด้วยนะที่ ซื้ออะไรนะผ้าที่แบบมาดูแบบทำให้คลินิกมันดูดีขึ้นขอบคุณมากๆเลยนะคนที่สามคนแรกคือคุณอุ้ยนะคนที่สามที่ผมอยากจะขอบคุณคือคุณพี่พลอยพี่พลอยผมขอบคุณพี่พลอยนะครับสำหรับพิซซ่าแล้วก็เรื่องของช็อกโกแลตไปไหนช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะขอบคุณมากนะพิซซ่าหมอซันก็กินไปเกือบหมดแล้วนะ <laughs> นะฮะก็ขอบคุณนะก็เอามาขอบคุณจริงๆไม่มีอะไรขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ อะไรอีกอะนะขอบคุณมีวันนี้มีอะไรอีกนะหมดแล้วใช่ไหมครับทีมงานหมดแล้วเนาะโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่วันนี้แบบคือให้เกียรติหมอรักษากับหมอซันแล้วยังซื้อของหลายๆอย่างมาฝากนะครับแล้วก็ขอบคุณมีพุทราด้วยเนาะแล้วก็มีขนมปังด้วยใช่มีขนมปังด้วยขอบคุณขนมปังนะจากคนไข้คนหนึ่งนะครับจาก อะไรนะนครสวรรค์ไหมถ้าจะไม่ผิดนครสวรรค์เนาะนะครับก็ขอบคุณมากๆนะคลิปนี้มีอะไรครับก็แค่อยากจะมาออกมาขอบคุณนะฮะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกติกาคือเราต้องหายปวดไปด้วยกันครับบ๊ายบาย ไปดีกว่า